ท่านผู้อำนวยการจิรพรสมบูรณ์วงศ์ วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนราชินีบูรณะ เกิดเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2499 ประวัติการรับราชการ ปี 2522 รับราชการครู โรงเรียนงิ้วรายบุญมีรังสฤษฎิ์ จังหวัดนครปฐม ปี 2527 ย้ายมาเป็นครู โรงเรียนสามพรานวิทยา ปี 2542 ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำโสมพิทยาคม อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี ปี 2543 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนงิ้วรายบุญมีรังสฤษฎิ์ ปี 2546 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดห้วยจระเข้วิทยาคม และปี 2550 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนราชินีบูรณะ จนถึงปัจจุบัน คุณครูพันนา อินทรรุ่ง วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนราชินีบูรณะ เกิดเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2499 รับราชการเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2521 บรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู วิชาเอกวิทยาศาสตร์ ณ โรงเรียนราชินีบูรณะ ปฏิบัติราชการต่อเนื่องจนเกษียณอายุราชการ
คำนี้มีความหมายยิ่งใหญ่ จดจำไว้ในใจจะไม่ลืม
คุณครูชาตรี นาคชำนาญ เกิดเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2499 ประวัติการรับราชการ ปี 2520 บรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู โรงเรียนวิสุทธรังสี จังหวัดกาญจนบุรี ปี 2522 ย้ายมาช่วยราชการ โรงเรียนศรีวิชัยวิทยา และในปีเดียวกัน ย้ายมาอยู่โรงเรียนราชินีบูรณะ จนถึงปัจจุบัน คุณครูนันทิยา จตุรพาหุ เกิดเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2499 ประวัติการรับราชการ ปี 2521 บรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู โรงเรียนประจวบวิทยาลัย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปี 2525 ครูโรงเรียนคงทองวิทยา จังหวัดนครปฐม ปี 2531 ครูโรงเรียนศรีวิชัยวิทยา จังหวัดนครปฐม ปี 2546 ครูโรงเรียนราชินีบูรณะ จนถึงปัจจุบัน
มของครูคอยใส่ใจ ห่วงใยและคอยให้ทุกอย่าง
คุณครูวิไล อาทวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2499 เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2522 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนชัยฉิมพลีวิทยาคม เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันตำแหน่งครูอันดับคศ3 วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนราชินีบูรณะ คุณครูสุนิดา ศิลาโชติ เกิดเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2499 เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2520 ครูโรงเรียนคงทองวิทยา ปี 2526 อาจารย์ 1 โรงเรียนคงทองวิทยา ปี 2527 อาจารย์ 1 โรงเรียนราชินีบูรณะ ปี 2534 อาจารย์ 2 โรงเรียนราชินีบูรณะ ปี 2551 ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนราชินีบูรณะ
แค่ไหน ไม่เคยพร่ำบ่น
คุณครูสุนทร จันทร์คำ เกิดเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2499 เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2521 โรงเรียนราชินีบูรณะ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม จนครบวาระเกษียณอายุราชการ
ดังเรือลำน้อยที่พาเรา
คุณครูณอาทัยวัน สุทัศน์มาลี เกิดเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2499 ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อ 2522 ครูโรงเรียนพัฒยานวิทยา อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ปี 2558 ครูโรงเรียนราชินีบูรณะ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม
ห่วงใยและคอยให้ทุกอย่าง
คุณครูราณี บุรีรักษ์ เกิดเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2499 เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2525 อาจารย์ 1 โรงเรียนตากพิทยาคม ปี 2536 อาจารย์ 2 โรงเรียนราชินีบูรณะ ปี 2548 ครูชำนาญการ โรงเรียนราชินีบูรณะ ปี 2555 ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนราชินีบูรณะ
อยู่ในใจเรา ทุกคน
คุณครูวันนี คำเจริญ เกิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2499 ที่จังหวัดสงขลา เริ่มรับราชการเมื่อปี 2522 โรงเรียนบัวแก้วเกษร อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ปี 2524 โรงเรียนราชินีบูรณะ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม จนถึงปัจจุบัน
คุณครูคือแม่ คือพ่อสารก่อชีวิต นักเรียนคือศิษย์มีครูชี้ทิศบอกทาง ครูเป็นผู้ให้ ใส่ใจนักเรียนไม่ห่างพิษภัยโหดร้ายรอบข้าง ครูสร้างกำแพงกันภัย พวกหนูซึ้งใน ความดีที่ครูให้มา แรงรักแรงปรารถนา ที่ครูเมตตามอบให้ สั่งสอนศิษย์ดี หน้าที่ครูเอาใจใส่ ไม่รู้คุณครูแนะให้ หวังใจให้ดีส่งผล ครูเดินทางมา ผ่านวันเวลานานนัก นักเรียนประจักษ์ ว่าครูรักศิษย์ทุกคน แม้คุณครูด่าแต่แววเมตตาเจือปน หวังดีแม้มีคำบ่น